ก็ขอสวัสดีทุกคนที่กำลังเข้ามานะครับรับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับตอนนี้นะครับก็ วันนี้จะมาแนะนำเจ้าตัว ปีศาจทะเลทรายนะครับ ซึ่งหลายๆคนนะครับก็อยากจะ ลองเลี้ยงนะครับ ซึ่งณตอนนี้นะครับสองต้นนี้นะครับผมได้มาก็ ถึงวันนี้ก็ประมาณเกือบครึ่งปีแล้วนะครับ ตอนนั้น ไปหามาได้นะครับผม ราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันนะครับ นะครับ ราคาค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันเล่า ต้นกำเนิดนะครับ เท่าที่ได้ศึกษาข้อมูลมานะครับ เจ้าตัวนี้นะครับมีต้นกำเนิดมาจากประเทศนาบีเบีย นา มีเบียนะครับ แถบแอฟริกา นะครับ ก็ มีนะครับก็มีคนนำเข้ามานะครับนำเมล็ดเข้ามา ทำการเพาะปลูกนะครับ ก็ มียังไม่เยอะนะครับผม นะครับ ก็ต้นนี้ก็ได้มานะครับ ทีนี้เราจะมาดูนะครับว่าจุดเด่น นะครับ จุดเด่นของเขานะครับเขาว่าต้นนี้นะครับมีอายุยืนนะครับ เท่าที่ สืบค้นข้อมูลมาประมาณ มีอายุยืนประมาณนะครับ 2,000 ปีนะครับ ก็หลายๆคนน่าจะเคยเห็นต้นใหญ่ๆนะครับ ต้นใหญ่ๆที่เขาบันทึกภาพได้นะครับ จะมีเขาเปรียบเทียบนะครับ ระหว่าง สองภาพนี้นะครับ ถ่ายไว้เปรียบเทียบกัน หลัก 100 ปีนะครับ แล้วก็มาเทียบภาพปัจจุบันในสถานที่เดิมมุมเดิมนะครับ ก็คือ ต้นนี้นะครับที่ประเทศนามิเบียนะครับก็คือยังอยู่นะครับ เขาเทียบระยะเวลาตอนนั้นเขาถ่ายเมื่อประมาณ100 ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็มาถ่ายปัจจุบันเอาภาพมาเทียบกัน ถ้าใครอยากเห็นก็สามารถไปค้นหา ภาพในอินเทอร์เน็ตได้นะครับผมโอเคเรามาดู ลักษณะของเขานะครับ ก็ จะมีใบนะครับ2ใบ2ใบนี้ตลอดอายุของเขานะครับ จะมีอยู่2ใบแล้วก็2ใบเลี้ยง นะครับใบเลี้ยงเล็กๆของเขาตรงนี้ นะครับแล้วก็จะมีใบยาวๆอย่างนี้ครับต้นนี้2ต้นนี้นะครับณวันนี้นะครับน่าจะเกือบ3ปีนะครับ ต้นแค่นี้นะครับ อายุเกือบ3ปีแล้วนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมได้มา คนขายเขาบอกว่า2ปีกว่านะครับ และ ตอนนี้ที่ผมเลี้ยงมาก็ประมาณ6เดือนนะครับ ก็น่าจะ รวมๆแล้วก็น่าจะประมาณ3ปีนะครับ3ปีได้แล้ว ต้นยัง ยังเล็กนะครับ3 ปีก็ยังได้แค่นี้เองนะฮะ แล้วก็มาดูต้นนี้ ต้นนี้นะครับค่อนข้างที่จะ ต้นนี้ใบเลี้ยง ของเขานะครับแห้งเหี่ยวไปแล้วสาเหตุนะครับ ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาผมกลับบ้านไป ประมาณ14 วันนะครับกลับมาไม่ได้รดน้ำนะครับผมนึกว่า กลับมานะครับเจอสภาพเขานะตกใจมากใบแห้งนะครับสองใบนี้นะครับเหี่ยวมากเหี่ยวมากนะครับ นึกคิดว่าไม่รอดแล้วนะครับต้นนี้ คิดว่าเขาไม่รอดแล้วนะครับพอ ผมรดน้ำดูนะครับ 2-3 วันนะครับฟื้นกลับฟื้นขึ้นมาใบเขียวแบบนี้เลยนะครับ จากใบที่เหี่ยวๆนะครับผม ใบเลี้ยงนี่ก็เหี่ยวแล้วนะครับ ผมนึกว่าไม่รอดนะครับก็ลองรดน้ำดูปรากฏว่ารอดนะครับ รอดมาได้จนถึงทุกวันนี้นะครับสำหรับ มาเล่า นะครับคลิปนี้ก็มาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับสำหรับท่านไหนที่อยากสนใจที่จะ เลี้ยงนะครับ แล้วก็อยากหาซื้อนะครับบอกไว้ก่อนเลยว่าค่อนข้างที่จะหายากมากๆนะครับ หายากมากๆเลย2ต้นนี้กะนะครับกะว่าจะเลี้ยงไว้เป็น เขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็นตัวแทนเป็นมรดกนะครับอีกสัก60 ปีนะครับก็ อายุผมนะครับ60 ปีเนี่ยแล้วก็มาดูต้นนี้นะครับ60 ปี ผมตอนนี้ผม30อีก30 ปีนะครับเรามาดูกันว่า เขาจะเป็นยังไงนะครับ ก็เหมือนเป็นเพื่อนนะครับเป็นลูกก็แล้วกันนะครับเลี้ยงไว้ดูเล่นนะครับคอยดูเขาเจริญเติบโตนะครับ ก็ ฝากไว้ครับสำหรับท่านไหนที่ สนใจนะครับก็ลองศึกษาหาข้อมูลดูนะครับในอินเทอร์เน็ตนะครับคลิปนี้ก็ฝาก ถ่ายให้ทุกคนดูเฉยๆนะครับว่าต้นจริงเป็นยังไงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าต้นเล็กเนาะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวรออัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเกิด ต้นเขาใหญ่นะครับผมก็จะถ่ายให้ทุกคนดู นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อน หากท่านไหน อยากติดตามต้นไม้อื่นๆนะครับสำหรับช่องผมก็จะพยายามอัปเดต ให้ทุกคนได้ดูนะครับก็ฝากทุกคน กดติดตามไว้รอนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับก็ฝากทุกท่านกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe Channel ให้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ